I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube รถบัสและรถบรรทุกท่านครับ พิษณุโลก หนองตุ่มนะครับ คันนี้ขับมานะครับ เพิ่งถึงสดๆร้อนนะครับ ขึ้นเขามานะครับ ผ่านน้ำหนาวมาเลยครับคันนี้ ขับมานะครับ เครื่องดีไม่ดีไม่รู้นะครับ แต่ว่าขับมานะครับพี่น้องขึ้นเขามานะครับ ดันเขาน้ำหนาวมาครับ ทรงคลาสสิกตู้โบราณ เฟืองท้ายอีซู อย่าง900ครับคัสซีสวยนะครับ คันนี้เป็นเพชรอีกหนึ่งคันนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับรถโรงเรียน ได้คันนี้ไปวิ่งไม่ผิดหวังครับโรงเรียนเปิดเทอมแล้วครับช่วงนี้ คันนี้น่าจะ11 เมตรครับ ขึ้นเขามาได้ไม่ต้องห่วงครับ รถนี่ใช้งานได้ปกติแน่นอน ประตูสวิงหน้าหลัง โอ้พื้นไม้ใหม่ๆเลย เบาะ2-3นะครับ พื้นไม้ใหม่ๆครับพี่น้อง ประตูฉุกเฉินครับ ประตูสวิง ไม่ใช่สวิงบานพับนะครับ ประตูเป็นบานพับหน้าหลังนะครับ ทรงตู้คลาสสิก พื้นเรียบนะครับ ข้างหน้าเป็นพื้นมิเนียม ขับมาได้ก็สุดยอดครับคันนี้ ขึ้นเขาด้วยนะพี่น้องนะ เขาน้ำหนาวเนี่ยไม่ติงจริงก็ยากอยู่นะครับ เครื่องยนต์ แห้งๆครับ คันนี้สตาร์ทติดขับได้ไม่มีความร้อนไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับขับมาจากพิษณุโลกครับ เพิ่งมาถึงร้านเราสดๆร้อนๆเลยครับ แห้งๆอย่างนี้ครับพี่น้อง ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดไม่ได้แซ่อะไรเลยครับ แห้งๆเลยครับ คันนี้ก็ราคาแสนกว่าบาทครับ รถพิษณุโลก แหนบช่วงล่างยังดีครับคันนี้ ดันเขาน้ำหนาวมาเรียบร้อยครับคันนี้ หมอนะครับ หมอไปวิ่งโรงเรียนนะครับรถโรงเรียนนะครับ แสนกว่าบาทนะพี่น้องนะ ซื้อรถกระบะ ราคาก็ไม่หนีกันนะครับ ซื้อรถคันนี้ไปคุ้มทุนกว่าครับ คุ้มค่าน้ำมันกว่าครับ คันนี้ก็ยังอยู่ เจ้าโบราณ ใครหาไปทำร้านกาแฟนะครับ รีบเลยครับคันนี้ ไม่มีเอกสารนะครับ เอาไปทำร้านกาแฟได้ครับคันนี้ สละเมืองสง่าคันนี้ก็แสนกว่านะครับ ประตูสวิง ใครสนใจนะครับไปทำรถโรงเรียนนะครับก็โทรมา สอบถามนะครับหรือทักมาสอบถามได้นะครับ รถราคานี้สภาพแบบนี้วิ่งได้เงี้ยขึ้นเขาลงเขาได้ไม่ธรรมดาแล้วครับราคานี้ถือว่าถูกมากนะครับ ใครว่าแพงเชิญป้ายหน้านะครับ ร้านเราไม่ขายของแพงนะครับ เอกสารครบครับ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ